ด้านนี้ก็เป็นทัวร์พี่น้องไปนะครับเป็นทัวร์ชาวจีนครับอันนี้จีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห นี่ฮาวนี่ฮาว <laughs> ป้าพี่น้องไปนะครับโอ้โหนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับป้าเป็นทัวร์จีนครับพี่น้องนี่ครับ อือหือ จีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีธงชาติจีนครับ โอ้โห ด้านนี้ก็กรุ๊ปทัวร์นี่ครับพี่น้องเต็มนะครับ ว้าวนี่ครับ นี่หาวด้วยครับมาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ โอ้โห วันนี้เต็มอุโมงค์นาคราชครับ เต็มนะครับพี่น้องนี่ครับอือหือนี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปครับภาพกรุงเทพมหานครครับ สับเด้ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับวัดอรุณครับ โอ้โห ลงมาอีกแล้วครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนะครับ อือหือครับ ว้าว โอ้โห มาอย่างล้นหลามครับอือหือ ป้าพี่น้องไปนะครับลงมาอีกแล้วครับ นี่ครับโอ้โหเป็นทัวร์เลยครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับโอ้โหเยอะจริงๆครับ อือหือ นี่คือพระบรมมหาราชวังครับพี่น้อง สวยงามมากครับโอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาอย่างเที่ยวชมภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ด้านหน้าของพระบรมมหาราชวังนะครับ อือหือนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้อง ป๊าด วันนี้มาอย่างล้นหลามนะพี่น้องนี่ครับ อือหือ ด้านนี้เป็นวัดพระแก้วครับ โอ้โห ป๊าดอย่างหอดพูนครับ อือหือเยอะจริงๆครับพี่น้องเบิ้นะครับ แต่ทริปนี้ไม่ขอเข้าไปนะครับ วันนี้ก็แค่ตั้งเจอผ้า เอฟ ซี เนาะมาย่างส้มภาพบรรยากาศนะครับ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบ่อนะครับ ด้านนี้เป็นทางลงอุโมงค์หน้าพระลานครับเต็มแล้วครับพี่น้องนี่ครับ อือหือโอ้โห ด้านหน้านี่เต็มครับพี่น้องนี่ครับ มาไปทัวร์เลยครับ เป็นทัวร์จีนครับพี่น้อง ด้านปูนครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ อือหือ สวยจริงๆครับ ว้าว เป็นสาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ อือหือ
你看李淑月不不骑他平衡车，他就看见这就要走。
แค่มาอยู่มุงนี้ก็สุขเจอสุขใจพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตหลายครับ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเชิญเด้อครับ เอฟ ซี เนาะ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ขอเชิญชวนจากใจครับ ให้มาเที่ยวชมและก็มากราบไหว้ขอพรจากพระแก้วมรกตเนาะพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ มาเที่ยวครับ โอ้โห เป็นชาวฝรั่งครับพี่น้องครับ มาอย่างล้นหลามครับ อือหือนี่ครับ ด้านทางเข้านี่เต็มนะครับป้านี่ครับ อือหือเยอะจริงๆครับ หลั่งไหลเข้าไปเที่ยวชมเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายมือนี่ครับ อือหือ
ตอนนี้ต้องตอบว่าอะไรนะ so cute
โอ้โห
ไหนอะไร
มาเยอะจริงๆครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ เบื้องหน้าตาแล้วคล้ายชาวอินเดียนะพี่น้อง คล้ายชาวอินเดียครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านหายทรงสางเซอสางครับ ทรงสางเซอสางครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ อือหือ ว้าว โอ้โห พี่น้องเบิร์นะครับ อ๋อนี่ครับ เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ อือหือนี่ครับ เต็มนะครับ ด้านนี้เป็นทางออกครับ ป๊าด เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห มาอย่างล้นหลามครับ อื้อหือ เยอะจริงๆครับวันนี้ครับ ว้าว อื้อหือ ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องนี่ครับ ด้านพูดก็มาเป็นทัวร์ครับ เป็นทัวร์จีนครับ ใส่หมวกสีแดงครับ โอ้โห ว้าว ด้านนี้มาเป็นทัวร์ครับ อือหือ โอ้โห มาเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว นี่ครับ เต็มนะครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ อือหือ เป็นทัวร์จีนครับ นี่หาวนะครับ นี่หาวครับ โอ้โห ว้าว <laughs> มาเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ เต็มนะครับ ต่อไปจะขอพาพี่น้องไปที่อุโมงค์หน้าพระลานนะครับ ไปชมภาพบรรยากาศเนาะที่อุโมงค์หน้าพระลานครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ อือหือ เยอะจริงๆครับ บางคนก็มากับลูกกับหลานเนาะนี่ครับ มาเป็นครอบครัวครับ โอ้โห ป๋าพี่น้องเบิร์นะครับ เมื่อเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบใดครับ นี่คือชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ อือหือนี่ครับ ตอนนี้ชาวจีนกลับมาแล้วครับ ชาวจีนกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกแล้วครับ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินครับวันนี้ครับ อือหือ สุดจะบรรยายครับ ด้านพูนก็เป็นกรุ๊ปทัวร์พี่น้องนะครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ หลั่งไหลเข้าไปเที่ยวชมเนาะ ไปส้มความงามแล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรจากพระแก้วมรกตครับ อือหือ ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยพี่น้องนะครับ แต่งชุดไทยสวยงามมากครับ ป๊าดดิครับ หลั่งไหลเข้าไปเที่ยวชมครับอือหือ โอ้โห วันนี้มาอย่างเยอะมากครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดมืดฟ้ามัวดินครับ อือหือ ป๊าดพี่น้องเอ้ยเบิ้งนะครับ นี่ครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับอือหือ สวยจริงๆครับ สวยงามดั่งสวงสวรรค์พี่น้องครับโอ้โหนี่ครับ ป๊าด ด้านนี้เป็นอุโมงค์หน้าพระลานครับ ต่อไปจะขอพา เอฟ ซี ลงไปชมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ด้านนี้เป็นทางลงเนาะพี่น้องนะครับเป็นทางลงครับ ว้าวแต่งชุดไทยครับ อันนี้เป็น gate four ครับพี่น้อง gate four เดินชิดขวาครับ
ไปเดินเข้าประตูนู้นมั้งนี่เราลงประตูนั้นไง บอกให้ไปขึ้นลิฟต์ไม่ไป
ลงมาแล้วครับพี่น้องโอ้โหอันนี้ก็เป็นทัวร์ครับป๊าดครับ เป็นทัวร์ชาวจีนครับ โอ้โห มาอย่างล้นหลามครับป๊าด เสียงดังมากครับ <laughs> เสียงชาวจีนพี่น้องนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นทัวร์พี่น้องครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ว้าวโอ้โหไปที่ศาลหลักเมืองครับหมายเลขสามครับ ศาลหลักเมืองครับ อือหือ สวยจริงๆครับพี่น้องภาพกรุงเทพมหานครครับโอ้โหนี่ครับ แต่ด้านนี้เป็นทัวร์ครับเป็นทัวร์ชาวจีนครับว้าวนี่ครับพี่น้อง เต็มครับ อือหือครับมาเป็นทัวร์แล้วครับวันนี้ ว้าว โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้องนะครับเป็นทัวร์ชาวจีนครับ ว้าว ด้านนี้ก็เป็นทัวร์พี่น้องไปนะครับเป็นทัวร์ชาวจีนครับอันนี้จีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห นี่ฮาวนี่ฮาว <laughs> ป้าพี่น้องไปนะครับโอ้โหนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับป้าเป็นทัวร์จีนครับพี่น้องนี่ครับ อือหือ จีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีธงชาติจีนครับ โอ้โห ด้านนี้ก็กรุ๊ปทัวร์นี่ครับพี่น้องเต็มนะครับ ว้าวนี่ครับ นี่หาวด้วยครับมาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ โอ้โห วันนี้เต็มอุโมงค์หน้าพระลานครับ เต็มนะครับพี่น้องนี่ครับอือหือนี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปครับภาพกรุงเทพมหานครครับ สับเด้ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับวัดอรุณครับ โอ้โห ลงมาอีกแล้วครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนะครับ อือหือครับ ว้าว โอ้โห มาอย่างล้นหลามครับอือหือ ป้าพี่น้องไปนะครับลงมาอีกแล้วครับนี่ครับโอ้โหเป็นทัวร์เลยครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับโอ้โหเยอะจริงๆครับ อือหือ ว้าว Welcome to Thailand นะครับนี่ฮาวนี่ฮาวครับโอ้โหคนเต็มนะครับเป็นชาวจีนครับมาเป็นทัวร์แล้วครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับอือหือมาอย่างเยอะครับพี่น้อง จีนทั้งนั้นครับป้าดิครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ อือหือพี่น้องไอ้เบิ้งนะครับ เป็นทัวร์ชาวจีนครับ นี่แหละคือเมืองไทยครับเมืองไทยเมืองแห่งความสุขครับใครก็อยากมาเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาเป็นชาวจีนนะครับโอ้โห มาเยอะจริงๆครับ ถ้าผมว่าผมก็ต้องขอเชิญนะครับ เอฟ ซี เนาะ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ขอเชิญให้มาเที่ยวที่เมืองไทยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย